อ่ะแม่ลูกเห็นยังเนาะครับตอนนี้ครับ
รับพรจากคุณแม่ให้คุณแม่อวยพรให้
เอ
เออปีใหม่ปีเหมือนมาแล้ววันเกิดแม่
อ
ให้โชคให้ลาภเด้อวันเกิดแม่เนี่ยให้เฮงปังปังเออ
โอ้สาธุ
สิ่งร้ายๆให้หายไปนำปีเก่า สิ่งดี
อืม
จะได้ให้เพชรให้ บักก็
กินวะ
ยาเด้อกาแฟเด้อ
วันนี้เขาออกมาทั้งหมดดูแลไปออกมาทั้งหมด เออ
มามากิน
มากินมาคุณยางได้คุณไหมเอาให้จักก่อนนะ เออเอา เอายางออมมุนน้ำมันน้ำมันมันดีแล้วพี่น้อง
ย่านได้เพชร
ย่านยัง เอาให้น้องอะนะกินปะ
เอามาน้ำปลาเนี่ยเอาให้น้อง
เออมันคือเมียนะไม่ได้คือพ่อนะเป็นไงโอ้ยบ้านบ้านไปสุด วันนี้มาวันเกิดมาพี่น้องไม่กินอะไรมันน้องมานาเนี่ย กินไก่กับน้องมานาเด้อพี่น้องเด้อ มันน้องบอลอะไรว่ากินว่าประกันเนี่ย
บอลมาแม่ลูกมากินน้ำน้องนี่ เอาโต้มาแม่ลูก
อืมมาพี่มาพี่เออเอิญลูกหลานมากินเนี่ย
มาเด้อมาเด้อ
มากินมา
จะได้ให้เพชรให้
กินวะ
ยาเด้อกาแฟเด้อ
วันนี้เขาออกมาทั้งหมดดูแลไปออกมาทั้งหมด เออ
มามากิน
มากินมาคุณยางได้คุณไหมเอาให้จักก่อนนะ เออเอา เอายางออมมุนน้ำมันน้ำมันมันดีแล้วพี่น้อง
ย่านได้เพชร
ย่านยัง เอาให้น้องอะนะกินปะ
เอามาน้ำปลาเนี่ยเอาให้น้อง
เออมันคือเมียนะไม่ได้คือพ่อนะเป็นไงโอ้ยบ้านบ้านไปสุด วันนี้มาวันเกิดแม่เฒ่าเด้อพี่น้องเด้อแต่ว่าเข้าเจ้ากันข้างบ้านเพิ่นกันม่วนขนาดเลย ตึมตึมเลย เอาวันเอา เอาซีมันกุหลาบผู้ละก้อน <laughs> ไก่ยังก็ซื้อมันมัน
ไก่ป๊อป
เออไก่ป๊อปพี่น้องเลยโบจักว่าหลานมาแล้วนะได้ซื้อมากองเดียว อืม <laughs> มาลุงมา <laughs> เออเพิ่นคือจักมาขึ้นมาวันเกิดแม่ก็เปลี่ยนเนาะลูกหลานเนาะ ลุงชิมพอชิมเลยเด้อ
แล้วขอช่วยโทรศัพท์กัน
อืม ทางพุ่นกาตั้งกล้องพี่น้องทางพุ่นนะบอลเนาะ อาลูกหลานคือบ่ไปตัดผมลูกหลาน ผมมือมาพักเลย ผมเง่านะ กินนู่นแหละอันสุดนี่บ่ถอดได้พี่น้องความหมายแต่อาบน้ำแล้ว แล้วให้อยากใส่ไหมพี่น้อง เดี๋ยวพี่น้องสิว่าเพียงคือบ่อัน อาบน้ำให้ลูกให้เต้าเนี่ยบ่แม่นมาบ่อาบอยากใส่ ให้ใส่คือเขาไหมลูกล่ะ แล้วก็เลยใส่ให้ เอากินให้พี่น้องเบิ้ง เอายับไปอีกหน่อยเออบอลเบิ้งกล้องให้ลูกแน่ยังถ่ายอยู่บ่ เดินบ่ เดินอยู่มาดูละ ตรงแดงนะเออโอเค อืมโอเค เห็นไหมนะไหมนะ เป็นว่าแล้วเบิ้งกันดีนะเบิ้งเฮ็ดนี่ยัง เบิ้งเอาเอาเอา
โอ้มันบ่เหลือนะ
เอาขอขอใหญ่มาหน้าก่อนเอา เอาเอาพี่น้องเอาเอาเอาออโต้ที่มาลุยแล้วเด้อวันนี้เด้อ เออ กินมาดูละมานั่งพี่ไหม
โอเค
เอ้มานั่งให้กินน้ำบ่ ให้น้องกินบ่ เอาได้ให้เอาเอาได้ให้น้องเอา ฮะมีเพลงไหนเด้อพี่น้องจักกิติลิขสิทธิ์หรือบ่เพลงเล่า อย่าให้น้องกินน้ำเอา เอาที่มึง เอา เดี๋ยวเอา กระติกเดี๋ยวถ่ายคลิปก่อนแม่ถ่ายคลิปอยู่ ถ่ายคลิปอยู่ เออเออเออ กระติกอันไหนเนาะกระติกตัวนั้นมันว่าโอ้โอเคโอเค เออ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  ว่ากระติกตัวแดงมันเป็นไส้ผัก เออ กินลูกกินบอลเบิ่งไงให้ลูกในเจ้าหน้าที่เรารู้แหละเบิ่งดูเจ้าหน้าที่เราเดี๋ยวเราลุงใหญ่ตักกินเพิ่นเขาว่าอยากเข้ากล้องพี่น้องเบิ่ง
โต้ออกก่อนโต้
เออ ไอ้น้องโอโต้นะเอาเอาไอ้เอาโต้อีกเอาลูกนะ เอาลูกเอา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 เดียว เอาเอาให้น้องเอาด้วย
โต้ อ่ะ
เอาเอากินในวันเสียดายเอาขึ้นมากินในวันเสียดาย
ผิดที่อ่ะ
กินรถเจ้าเสียดายเป่าลูกละ อืมนี่เจ้าอยากเจ้าตักกินรถเร็วแล้วนะเจ้าหน้าที่แล้ว
สี่นาที
เออเดี๋ยวไทยกันหน่อยก่อนพี่น้อง อืม เอาให้กินมาเพื่อกินมาโยนทิม
กินมันเนี่ย
กินลูกละเอากิน
มันอยากกินอันนี้นะ
หืม
มันบ่อยากกินว่ามันอยากกินอย่างอื่น
เออ อ๋อน้องเมฆคนนั้นคือว่าไม่กินน้ำเอี้ยเนี่ยมามาแม่ <laughs> ลุงอามไม่กินไก่น้ำมานะ <laughs> เป็นว่ากินแต่น้องเมฆ กินไหมลูกอ่ะอย่าเห็นอ่ะกินอีกกิน
อืม จะกินนี่บ่
อันนี้ของเยมาน่าเราจะให้นะ เอาดูดเอากันเอาดูดเอามาเยมาน่าเด้อ
น่ะน่ะว่าแล้วมันอยากกิน
เออ นั่น
บอบอบอ
<laughs> ของเยมาน่าเด้อดูดแล้วมาให้เยมาน่าน้ำ
เอาไปเลย
เอามาเยมาน่าน้ำบัดนี้ เออ
บ่บ่นวดน้อง
วันนี้วันนี้ลุงเทให้ใส่แก้วไหม เอา
มันดูดมาเพื่อมันจะเอามา
เออ <laughs> วันนี้จะให้กวนลูกเนี่ยวันนี้ เออเอาเทเทใส่แก้วให้น้องก็ได้รู้ล่ะเดี๋ยวทางนี้ที่ให้อีกนะอำวันนี้
โตโตโตมาแช่มา
เออ เออ เป็นเวียนนี่ละบัดนี้ <laughs> พี่น้องโบจักว่าหลานมาละเพิ่นซื้อมามาละบ่ยังทางนี้ที่ให้บัดนี้ อืม กินลูกนั่นนั่นนั่น เอากินกินให้หมดกินหมดบัดนี้ เอาอีกอันหนึ่งเนี่ยแล้ว อืม แซ่บบ่ ก็ที่นั่งเฝ้าอยู่ข้างมาหน้าเนี่ยเพราะว่า คันเฮาทายแต่เด็กน้อยเขาปิดคอมเมนต์เลยพี่น้องเอ้ย ทาง YouTube นะแต่มีผู้ใหญ่นำมันก็ยังบ่ปิด อืม ของเย่มาหน้าเนี่ยเหลือบ่เนาะพี่น้องบัดนี้ให้ควรข่อยแล้วเนาะบัดนี้ อันนี้เป็นกาแฟของแม่มันอันนี้นะบ่บ่อยากให้กิน อืม เพิ่นได้ดูดไปหลาโอนหน่อย
บอไปอัดใส่จอกให้เพิ่น
เออเออเออ บ่เป็นหยังดอกอันทางนี้ก็สิให้เด้บัดนี้
เออเออเออขอบใจอ่ะ
เออเออเอา นี่ เออเอาพี่น้อง อืมกินแล้วนะกินกินกิน เอากินมาเนี่ยเอานี่ของหวานหมดแล้ว อืม
ไปหล่อบุญแล้วบ่มานะ
ไปแล้ว
หล่อบุญแล้วบ่
ไปเลาะหมู่บ้านเมื่อก่อนเนี่ย มือเขาเปิดพอดีเลย
เปิด
เออ
เปิดแต่ที่เช้า
เออ บ่กินแล้วบ่ เอาโอเคแล้วบอลกดหยุดเลย
อ่ะ
อ่ะแม่ลูกเห็นยังเนาะครับวันนี้ครับ
รับพรจากคุณแม่ให้คุณแม่อวยพรให้
เออปีใหม่ปีเหมือนมาแล้ววันเกิดแม่
เออ
ให้โชคให้ลาภเด้อวันเกิดแม่เนี่ยให้เฮงปังปังเออ
โอ้สาธุ
สิ่งร้ายๆให้หายไปนำปีเก่า สิ่งดีๆให้เข้ามาในปีใหม่
สิ่งใดที่ลูกล่วงเกินกะขอให้แม่อภัยยโทษให้ลูกเด้อให้มีเวรมีกรรมซะ
อืมอืม โดยแม่อโหสิกรรมให้ทุกสิ่งทุกอย่าง
ต่อต่อจะตากแดดลูกเอามาไหมปังปั
ให้อยู่ดีมีแห งบุญค้ำบุญสู้ลูกข่อย
ง สิ่งใดที่เคยล่วงเกินที่เคยเฮ็ดให้แม่มีน้ำหูน้ำตาอย่าให้ลูกมีบาปมีกรรมสาธุ
ให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามา ในชีวิตชีวาให้มีแต่สิ่งดีๆบุญค้ำบุญสู้
รับรับโชครับโชคจากคุณแม่
อืมอืมเออ
อันนี้อันนี้ จริงใจทั้งสองคนเนาะ
อ่าโทษมาสั่งว่า
<laughs> ต้องว่าหยอกเนี่ยเพราะว่ามันจะมีคนมาท่วงอยู่แล้ว
รับโชค กับปิ๊บวันเกิดแม่กับบ่มีหยังลูกกับที่ให้แม่
<laughs> แม่นวะ
มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงเฮ็ด
เนาะแม่
YouTube ก็ให้ปังๆให้มีคนหักคน
แมน
แม่มือแรงร้องเพลงเฮาฟังเด้อ
แพง
ไอ้มีคนหักคนฟังโอ้คนหักคนฟังคนพ่อวิทย์
เออ สุขภาพนี่ต้องมาก่อน
คนหักคนเพลงพี่น้อง
ให้ลูก ให้แม่มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงบ่เจ็บบ่ป่วย
แมนครับ
อยู่เป็นร่มโพธิ์ร่มไทรให้ลูกให้หลานเด้อแม่
เออ
อืมเออ
เด้ออาสา
สาธุ
ธุอ่า
อันขึ้นฮอดพ่อเพิ่นกะแย่งกะนางมน
อวยพร
เอามายังเราคือพอจิแม่
เออ เออคือพ่อบัดเพิ่นเว้าบัดเพิ่นยิ้มบัดเพิ่นให้
เอ
จังแม่นคือพ่อคัก
อ <laughs>
เออแย่งแต่เพิ่นนี่ไดคนในเฮือนนี่ไดแม่มนน่ะ
เอ อครับครับ
คันขึ้นฮอดพ่อเพิ่นโอ้ยอย่าให้พ่อมันยังเด้ว่ะ
เอาเดี๋ยวผมก็ดีขอให้แม่นี่
อืม
อันนี้จากลูกเขยเนาะให้ขอให้แม่อายุมั่นขวัญยืน
อืมสาธุ
เออ
สุขภาพแข็งแรง
อืม
เป็นร่มโพธิ์ร่มไทรให้กับลูกกับหลานเออ
ไอ้แม่เป็นลมโพลมไทร เฮ็ดยูทูบ ก็มีแต่คนหักคนแพง
อืม
ขอให้สวยๆรวยๆปังๆหมดปีนี้ก็ให้รวยๆปังๆ
อืม แม่น ส่วนผู้ใดสั่งเอาก็ย่อมือเอา
บุญคำบุญชู
<laughs> แล้วแต่
ให้ถึงลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง
พระเจ้าให้พร
เออ
มื่อนี้
พระเจ้าให้พรเพิ่นว่ากัน
โอเคโอเค
เขาชิได้พร พรโอ้ละว่าคำนางก็ตะเลียวเห็นหน้า
<laughs> พี่น้อง
เออ
ลูกเต้าก็มาครบมาเลยพี่น้อง
สาวลายิ้มเปิ้นเบิ่น
ดีใจได้ไหมมอนนะลูกเต้ามาเต้าโฮมกันก็ดีใจ
อืม แมน
สิบ่ให้สาวหมอลำนี่
ลูกหลานบ่ป้าบ่ทิ้ง
อันจุดประสงค์ในวันเกิดก็คืออยากให้พี่น้องมาเล่นเนี่ยเนาะแม่เนาะแมนมาตุ่มมาโฮมพี่น้องอ้วนอ้วนน้อยอ้วนใหญ่ทางคน
ม้อย
อันนี้ อันนี้กับพี่สาว พี่ก้อยคนงาม <laughs> อันยังเอาแม่น้อยได้ไปทางไหนบ่ เอาพี่น้องอันนี้แนวของครัวป้าเขาพามาบุกของครัวพี่น้อง จะเป็นหยังแน่พนน่ะพัก แล้วมาปีว่าเจียด เมนูอันข้าวปุ้นเด้อพี่น้องเด้อกะสิแม่นน้องมุ่นที่เขาแล้วเฮ็ดเนาะ เอากะกิได้ไทยพี่น้องเบิ่งทางคนกับผู้สาวจักสาวยังผู้พี่น้องทางคนน่ะ
ได้อัน
เห็ดน้ำข้าวปุ้นบ่เนี่ย
อืม
ต้มน้ำข้าวปุ้นบ่ เอาออกหัวชิงไข่อย่าเอาใส่เดี๋ยวมันคิว
อืม โอ้นางอัน
เอาหัวชิงไข่ออกจากหมอน
เอาค่อยลืมซื้อหลานหมดนี่ยังก็
กินเลยจะกินข้าวมียังก็กินลูกเอ้ย
ม้วนก็ลืมซื้อหลานจะบอกคนไหนคนลืมคนขึ้นบอกเออนางท้องพี่น้อง
นางทองทองประกาย
เออง่ายนะคนก็จำกับว่าได้
นางประกายทองนางทองประกาย
อืม ต้องมาไก่เดี๋ยวเจ้านายก็ได้ลูกเคยมาเลี้ยงพญพงษ์นะพี่น้อง ไงก็มาให้งามเนาะขนาดเย็นสีเอาลุงหำไปกินยังลุงหำ
อืม ซีดพี่น้อง
โอ้ สิ้นแล้วโอเคเอาไปลุงแล้วกินอิสระแล้ว